ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Vibe สถานีสำหรับชาวไทยที่อยากเห็นนวัตกรรมยานยนต์สุดล้ำก่อนใคร วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่แทบไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นจริง นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Toyota BraBus Rolls-Royce สีเทาซาติน Moon Shadow รถต้นแบบระดับก่อนผลิตที่มีเพียงแค่ แปด คันทั่วโลกหนึ่งในนั้นถูกลำเลียงตรงจากลาดกระบังมาสู่สตูดิโอของเรา เพื่อให้คุณได้สัมผัสทุกเส้นสาย สมรรถนะและลูกเล่นประหยัดค่าใช้จ่ายแบบหมดเปลือก ตั้งแต่แรกเห็นสีเทา Moon Shadow Ceramica แบบ หก ชั้นฝังผงโลหะเหลวสะท้อนแสงละอองสีให้ไฮไลท์ม่วงอ่อนเมื่อต้องไฟนีออนกรุงเทพมหานคร ด้านหน้ากระจังแพนทอนอันเป็นเอกลักษณ์ของโรลส์รอยถูกวางให้กว้าง และเตี้ยกว่ารุ่นคัลลินันแต่บราบุสเปลี่ยนซี่แนวตั้งเป็นครีบคาร์บอนเพื่อรีดลมเข้าระบายอินเตอร์คูลเลอร์ รูปหล่อ Spirit of H C ทำจาก sapphire โปร่งแสงจะผุดขึ้นแบบเงียบกริบเมื่อบัตร เอ็น เอฟ ซี เข้าใกล้พร้อมไฟ backlight สีฟ้าน้ำแข็งไฟหน้าลำแสงเลเซอร์แมทริกสามารถฉายข้อความภาษาไทยต้อนรับแขก VIP ได้ ฝากระโปรงติดตราไฮบริดของโตโยต้าอย่างภาคภูมิเพราะเทคโนโลยีไม่ควรถูกซ่อนไว้ มองด้านข้างจะเห็นซุ้มล้อที่ขยายขึ้นรับล้อฟอร์จอโมโนบล็อกขนาด ยี่สิบสาม นิ้วสีโครมรมควันสวมยางมิชลินไพลอต อี เอส ยู วี เศษ สองร้อยเก้าสิบห้าส่วนสี่สิบ พร้อมรองรับความเร็ว สามร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง เส้นสายเรียบคมลากยาวไปสู่ท้ายรถที่ใช้ไฟเลดริบบินเส้นเดียวพาดเต็มพร้อมท่อไทเทเนียมสี่ปลายบอกเป็นในว่าเสียงเครื่องยังมีให้ฟังแน่ เปิดประตู coach door แล้วว่าจะพบห้องโดยสารที่มกราไฟหนังลูกวัวเอาพายถูกคัดให้ลายเส้นตรงกันทุกแผ่นบราบุสแทรกแผ่นอัลกันตาร่าสีเทา ash ลายคลื่นส่วนฟองน้ำใช้วัสดุชีวภาพจากโตโยต้าทนร้อน ห้าสิบ องศาได้สบายแผงหน้าปัดเป็นคาร์บอนฟอร์จอลายเงินนาโน ฝังหน้าจอ โอ แอล อี ดี แปด เค กว้าง สามสิบแปด นิ้ว ตลอดแนวควบคุมด้วย Harmony โอ เอส เวอร์ชันปรับ skin พิเศษพูดไทยหรืออังกฤษได้ แม้ออฟไลน์ด้วย เอ ไอ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ยี่สิบสี่ ทิศทางอุ่นเย็นนวด และตรวจท่าทางนั่งส่วนเบาะกัปตันแถว สอง เอนอนได้ถึง สี่สิบแปด องศาพร้อมที่พักน่องแท็บเล็ต สิบสี่ นิ้ว และแท่นชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ช่องตรงกลางมีตู้เย็นรักษาอุณหภูมิแชมเปญ หก องศาเซลเซียส หลังคา Starlight แสดงท้องฟ้าจริงของกรุงเทพมหานครแบบ เอ อาร์ หรือจะปรับเป็นโหมดดูหนังกับจอไมโครเลด สามสิบสอง นิ้วด้านหลังได้ทันที ขุมพลังประกอบด้วยเครื่อง วี แปด Twin Turbo สี่จุดศูนย์ ลิตรเซตโดย Brabus แรง เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้าผนวกมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ในเกียร์คลัตช์ สิบ สปีดกำลังรวมทะยานถึง เก้าร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด หนึ่ง สองร้อย นิวตันเมตร แบตเตอรี่ Solid State สี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ใต้พื้นให้วิ่งไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร พอจากสุขุมวิทไปพัทยาได้ถ้านุ่มเท้า แต่ถ้ากดคันเร่ง วี แปด จะตื่นขึ้นพารถหนัก สองจุดห้า ตันพุ่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สามจุดเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุดล็อกที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ช่วงล่างถุงลมสแกนผิวถนนด้วยกล้องคู่ ปรับโช้คก่อนถึงหลุมพวงมาลัยล้อหลังหมุนสวน แปด องศาตอนเลี้ยวช้าให้หาที่จอดคอนโดง่าย แล้วหันไปทางเดียวกันเพื่อเสถียรภาพที่มอเตอร์เวย์ การชาร์จ ซี ซี เอส สองพันสามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์เติม สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ใน สิบแปด นาทีที่สถานี EGAT Ultra Fast Charge บ้าน เอ ซี สิบเอ็ด เค ดับเบิลยู ข้ามคืนก็เต็มระบบ วี สอง จี จ่ายไฟคืนกริด ยี่สิบห้า กิโลวัตต์ และพอร์ต วี สอง แอล หก กิโลวัตต์ ในท้ายรถรองรับงานปาร์ตี้ริมทะเลหัวหิน มาตรฐานความปลอดภัย Toyota Guardian ห้าจุดศูนย์ รวบเรดาร์สามตัวเรดาร์แปดตัวกล้อง สิบหก ตัวให้ขับอัตโนมัติระดับ สาม plus บนมอเตอร์เวย์ที่ map ไว้กล้องความร้อนตรวจคนเดินท่ามกลางฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข็มขัดมี Pretensioner คาดล่วงหน้าเมื่อ เอ ไอ ประเมินโอกาสชนเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ดิสเบรกคาร์บอนเซรามิกพร้อม regen สูงสุด สามร้อย กิโลวัตต์ถุงลม แปด โซนรวมม่านหลังคาช่วยพยุงศีรษะเมื่อพลิกคว่ำต้นทุนใช้งานในไทยถ้าวิ่งไฟฟ้าในเมืองสิ้นเปลือง สิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง หนึ่งร้อย กิโลเมตร อัตรา ที โอ ยู กลางคืนตก ศูนย์จุดห้า บาทต่อกิโลเมตร ส่วนวิ่งผสมเครื่องยนต์กิน อี ยี่สิบ เฉลี่ย สิบสอง กิโลเมตร ลิตรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุก สองหมื่น กิโลเมตร เปลี่ยนน้ำหล่อเย็นแบตที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบต แปด ปี สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตร เครื่อง ห้า ปีมอเตอร์ไม่จำกัดระยะค่าประกันราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของราคาแต่ลดได้เพราะ เอ ดี เอ เอส ราคาตั้ง สามสิบเก้า ล้านบาทรวม Wall Box Service ห้า ปีและ Data ห้าจี ตลอดชีพพร้อมเครดิตชาร์จเร็ว ห้าร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง เสียงในห้องโดยสารเงียบเพียง ห้าสิบห้า เดซิเบลที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง โหมด Performance เปิดเสียง วี แปด ที่ระบบอัดผ่านลำโพงให้ฟังเร้าๆโหมด Regen ขั้นเดียวขับในสุขุมวิทได้โดยไม่แตะเบรกนาน สิบ นาทีหลังคาซ่อนเสา Starlink เชื่อมสัญญาณ stream สี่ เค สดจากโดรนที่ตามถ่ายขบวนรถ ความรู้สึกเหนือสเปคคือเวลาไปถึงรีสอร์ทเชียงใหม่ในความเงียบ ประตูผีเสื้อเปิดแขกทุกคนต้องหันมองหรือจะลุยน้ำท่วมวัดท่าทองลึก แปดสิบ เซนติเมตร ก็ไม่หวั่นพลังวิศวกรรมและความหรูรวมกันเป็นหนึ่งเดียว หากรถคันนี้จุดประกายฝันของคุณกดไลค์ถามอะไรใต้คอมเมนต์แล้วอย่าลืมกดติดตามพร้อมกระดิ่ง Auto Vibe เราจะพาคุณไปรู้จักทุก อี วี Hybrid และไฮโดรเจนรุ่นปฏิวัติวงการที่กำลังเข้าไทย ขับขี่ไฟฟ้าอย่างกล้าท้าทายและรักษา Vibe ของคุณไว้แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ